พี่ดื่มไปเยอะขนาดนี้พี่จะไหวไหมคะเนี่ย
อ๋อ ไม่เป็นไรหรอกครับ ก็วันนี้ต้องดูแลลูกค้าของบริษัทก็เป็นเรื่องปกติแหละ
ถ้าวันนี้พี่ไม่ต้องดื่มแทนหนูพี่คงไม่ต้องเมาขนาดนี้แน่เลยอะค่ะ
ก็เธอเพิ่งมาทำงานใหม่ วันนี้บริษัทก็เลยส่งเธอมาดูแลลูกค้า พี่เป็นรุ่นพี่ ก็ต้องคอยปกป้องเธอเป็นเรื่องปกติแหละ
พี่ป๊อปขอบคุณมากนะคะ พี่ดื่มไปเยอะอย่างเงี้ยพี่จะไหวไหมคะเนี่ยให้หนูหาโรงแรมแถวๆนี้ให้ไหมคะ
อ๋อ ไม่เป็นไรครับ พี่ ถืออยู่เรื่องหนึ่งอะ ไม่ว่าพี่จะดื่มหนักแค่ไหนดึกแค่ไหน แต่พี่ก็ต้องกลับบ้าน